ผมเชื่อนะครับ ว่าความรักอยู่ได้ด้วยความต่าง แต่มันก็ไม่น่าจะต่างขนาดนี้ไหมอะ
ของเนี่ยซื้อแค่เท่าที่ใช้ก็พอไหม ของเก่าที่บ้านก็ยังมีอยู่เลย ซื้อทีละนิดทีละหน่อยของมันจะได้ใหม่ตลอดไง ชื่อใหม่ชอบของเก่าอะเนี่ย
ก็ซื้อเผื่อไว้ไงพี่เต๋ออยู่บ้านคนเดียวฝนตกน้ำท่วมแก๊สหมดออกไปข้างนอกไม่ได้พี่อดตายนะ
เธอคนนี้เนี่ยแหละครับช่างต่างกับผมเลย เผื่อไปซะทุกเรื่อง
เวอร์ก็ซื้อมาขนาดนี้กินถึงปีหน้าก็ไม่หมดแล้วถ้ากินไม่หมดของก็หมดอายุก็เหมือนประกันไง ซื้อทิ้งปีนึงเยอะแยะได้ใช้บ้างไหมเนี่ยเสียดายเงินไม่คุ้มเลย
ลุงเจ็บหน้าอกอีกแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรมั้งเดี๋ยวก็หาย
เกิดเป็นโรคหัวใจขึ้นมาทำยังไงอะ
โรคหัวใจเหรอ
อ๋อหน้าซีดมือเย็นปวดท้อง
อ๋อ
โอ้เดี๋ยวนะ นี่เผื่อเยอะไปไหมเนี่ยทั้งค่ารถค่าออกซิเจน
จะมาคิดเยอะอะไรตอนนี้ถ้าเป็นจริงขึ้นมาจะทำยังไง
จริงด้วย
นี่ถ้าเป็นทั้งโรคหัวใจโรคมะเร็งลำไส้เป็นตับไตวายประกันที่ไหนเขาจะเคลมกันบ่อยๆ
มีครับ ประกันที่เคลมได้หลายครั้ง
กระเป๋าเดินทางมาไงเนี่ย
ก็เผื่อไว้ไงลุงเผื่อลุงเป็นหนักต้องอยู่นานหนูหยุดงานมาเฝ้าเลยนะ
จริงด้วยถ้าเป็นหนักต้องอยู่นานต่อมีประกันเบี้ยประกันก็ต้องจ่าย
หยุด หยุดจ่ายเบี้ยเลยครับถ้าเคลมใหญ่ แต่ยังคุ้มครองจนครบสัญญานะ
ผลซีทีสแกนเอ็กซเรย์และส่องกล้อง หัวใจลำไส้ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ
โอ้ย
ค่ารักษาพยาบาลค่ะ
ครับ
I give you everything
โอ้ยนี่ขนาดไม่เป็นโรคร้ายนะเนี่ย
โอเคลุงยอมทำประกันก็ได้ เดี๋ยวทำเผื่อหนูด้วย
อืมกันไปเลยไหมล่ะไทยพาณิชย์แถวๆเนี้ย
แต่ห้ามทิ้งกันนะเพราะตอนแก่ พี่จะรวยมาก
หนูก็มีเหมือนกันไม่ต้องขอเลย
เคลมคุ้มกลุ่มโรคร้ายประกันคิดเผื่อเพื่อคนคิดเยอะ ติดต่อธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขา